ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้สั่งส่งให้ชีวิตของเรา ยังยืนอยู่บนโลกใบนี้ แล้วก็ต้องขอแสดงความดีกับท่านพี่น้องทุกท่าน ที่ ยังมีความห่วงใยในพระศาสนา ยืนหยัดอยู่การทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างไม่มีการถดถอย และ มีความหวัง ที่จะได้รับสิ่งตอบแทน ต่อจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่เรากลับไปสู่พระองค์ แน่นอนเหลือเกินเราได้อ่านแล้วก็ย้ำกันอยู่เสมอว่า เราทั้งหลายมีหน้าที่ที่จะต้องยึดมั่นในอัลอิสลามไปตลอดชีวิต ลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูน ท่านอย่าตายนอกจาก ได้เป็นมุสลิม ก็คือผู้ที่ รับ เอาพระบัญญัติของอัลลอฮ์ และ สุนนะห์ของท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้ามาสู่ชีวิต แล้วก็ปฏิบัติอย่าง มีความซื่อสัตย์สุจริต อย่างขยัน อย่างละเมียดละไมอย่าง ถี่ถ้วน เพื่อให้อิบาดัตนั้นเป็นประโยชน์ กับเราแล้วก็เป็นการยืนหยัดในคำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกอินนะดีนะอินดัลลอฮิอิสลามแท้จริงศาสนาณพระองค์อัลลอฮ์ก็คืออัลอิสลามเท่านั้น วันนี้ท่านก็คงจะได้ทราบ ว่า เราได้เข้ามาสู่ปีใหม่ของฮิจญเราะฮฺศักราช นะครับอามันจรีดกุลามตุบิเคร ขอให้ท่านได้มีความสุขทุกๆปี และก็ทุกๆเวลาด้วย โดยการดุอาและทำอิบาดัต ตรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ แสดง ให้เราได้จดจำ ถึง การที่เรามีชีวิตอยู่ที่จะอยู่ในหลักการอิสลามตลอดชีวิตเนี่ยแล้วก็ เวลาทุกเวลาไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวัน จะต้องคิดอยู่เสมอว่านั่นคือ อายุของเรา แล้วก็แต้มของเราที่เราจะต้อง ทำอยู่เสมอสะสมอยู่เสมอไปตลอดชีวิตจะเป็นแต้มที่ดี ให้เราติดตัวไป ในวันที่เราลงกุโบร์ ตลอดจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์ วันนี้ใบไม้ร่วงเยอะแยะ นั่นก็คือชีวิตที่มันไปกับโรคร้าย เราก็จะเห็นว่า ชีวิตแทบจะไม่มีค่า ตายข้างถนนมีตายอย่างทรมานมี ตายแล้วผู้จะเอาอยากจะให้ไปหาแพทย์ไม่มีจะไปหาเตียงไม่มีไม่เคยเจออย่างนี้ แต่มาเจอในสมัยเราเนี่ยเราก็เห็นแล้ว ก็ มีอย่างเดียวว่านั่นคือ ความจริง นะครับ มารอไอตุฮักกันอัชบะฮะบิชักกินมินัลเมาต รอซูลุลลอฮ์บอกว่า ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่มันเป็นความจริงแต่ในสายตามนุษย์แล้วเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ไม่จริง นั่นก็คือความตาย ท่านบอกว่า ความจริง ที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้กับชีวิตนั้น มารอไอตุฮักกันอัชบะบิชัก มินัลเมาต ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่เป็นความจริงที่มัน เหมือนกับว่ามันไม่จริงเลย เหมือนกับว่าไม่จริงแต่ความจริงมันเป็นของจริงของแท้ แต่ว่าจากพฤติกรรมของมนุษย์ จากการ ปฏิบัติตัวของมนุษย์โดยทั่วๆไป มันก็ว่าความใจมันมันไม่ใช่ความจริง นะ ถ้าเป็นมุสลิมกูจะไม่ละหมาด เขาอาซานกันกูก็ทำเฉย เขามารับ ซอดากอมารับ ทุน มารับ การที่อัลลอฮ์ทรงกำหนด ให้คนได้มีโอกาสมารับสิ่งดีๆจากพระบัญญัติของอัลลอฮ์นั่นก็คือส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งนิดหนึ่งจากที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้มนุษย์ที่มีกำลัง และได้ทำนั่นก็คือเรื่องซอดากอ ก็ปรากฏว่ามารับสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้อย่างเรียกว่า บัญญัติที่เป็นความห่วงใยอย่างแท้จริงแต่เขาไม่ได้ห่วงอัลลอฮ์เลย ทำไมเรารู้ล่ะเพราะไม่ละหมาด ได้เวลาได้ยินเสียงอาซานไม่ละหมาด และมันจะมีความหวังอะไรในเมื่อผู้ปกครองนำเด็กมาผู้ปกครองก็ไม่ ทำหน้าที่ที่ดีเด็กโตแล้วก็เห็นว่าเมื่อผู้ใหญ่ไม่ทำกูก็ไม่ทำมั่ง นี่คือสิ่งที่เลวร้าย เลวร้ายไปยิ่งกว่าไอ้พวกซาราตอน พวกซาราตอนก็พวกไอ้แคนเซอร์ทั้งหลาย หรือว่าพวกที่มันกำลังฆ่าชีวิตของคนเราอยู่ทุกวันนี้ เรื่องอัตบาวะ สิ่งที่มันเป็น โรคระบาดอย่างที่เราได้เห็นกันเนี่ย เพราะฉะนั้น จะเห็นว่าพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเข้ากับหะดีษที่ท่านนบีได้ท่านได้เตือนเอาไว้ ว่าฉันไม่เคยเห็นไอ้ความจริง ที่มันเกิดขึ้นกับทุกชีวิตเนี่ยแต่มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่จริง นั่นก็คือความตาย นะครับจำไว้นะครับพี่น้องสอนลูกหลาน มันเหมือนกับว่าท้าทาย กุดรัตของอัลลอฮ์ ท้าทาย ความดีงามของอัลลอฮ์ที่ให้ชีวิตให้ร่างกายให้หน้าให้ตาให้ดีกว่า ระดับดีกว่า ดีกว่าหมาดีกว่าแมวดีกว่าธรรมชาติ นะวะลกัดกัรรัมนาบะนีอาดัมเราได้ให้เกียรติแก่ลูกหลานนบีอาดัมฮะมัลนาฮุมฟิลบัรริวัลบะฮร ได้ให้เกียรติได้ให้ความสะดวกทั้งทางบกทางน้ำนั่นก็คือเสรีภาพ จะไปไหนก็ได้ รซักนาฮุมมินัตฏอยยิบาต เราได้ให้สิ่งดีๆเป็นริสกีเป็นปัจจัยยังชีพ วะฟัดดัลนาฮุมอะลากะซีริมิมมันคอลักนาตัฟดีลา และยังเรายังได้ยกระดับมนุษย์ให้เหนือกว่าอีกหลายหลายสิ่ง ที่เราสร้างมา นั่นอัลลอฮ์จงใจแสดงให้เห็นว่าพระเมตตาของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน สร้างเรามาเป็นมนุษย์ มีสติปัญญามีความคิดมีการศึกษา แต่ว่าปฏิบัติตัวเนี่ยเหมือนกับ อะไรสี่ขาที่มัน ที่มันไม่มีการศึกษาไม่มีวัฒนธรรมอะไรเลยนั่นก็คือลืม ขี้เกียจไม่ให้เกียรติ แล้วก็ไม่ให้ความดีกับตัวเอง สิ่งเหล่านี้ที่ผมต้องพูด เพราะเราเห็น แล้วคนไม่ใช่มาคนสองคนมารับเงินรับทองมาเอ่ออยู่ใกล้ๆสุเราแม้แต่อยู่ข้างสุเราที่ศูนย์กลางนี่ก็ไม่เอาละหมาด นี่คือสิ่งที่บอกบอกไว้เป็นตัวอย่างของคนอื่น ไม่ใช่ไปบอกแล้วสะใจที่เราพูดเราทิ่มแทงเขาไม่ใช่ อันนี้เป็นนะซีฮัตสำหรับคนที่ ยังมีความคิดที่จะอยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับเราทั้งหลาย ที่เรายังเกาะติดอยู่กับคำสอนของอัลลอฮ์ แล้วก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าอย่างจริงจังแล้วก็จริงใจ แล้วก็ดูอาให้สิ่งดีๆเหล่านี้ติดตัวเราไป แล้วก็ไปจนกระทั่งถึงวันเราไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความหวังของเราเงินทองไปเป็นของคนอื่นนาไร่โฉนดเป็นของคนอื่นรถอะไรก็แล้วแต่เป็นของคนอื่นไปหมดเป็นเป็นมรดกเรากับอิบาดะห์เท่านั้นเอง ยะตบาอัลมัยยิตซะลา สามอย่างที่จะตาม มัยัดไปอะห์ลูฮูวะมาลูฮูวะอามาลูฮู สามอย่างที่มันจะตามไปหนึ่งครอบครัวไปไปกูโบได้สองทรัพย์สินถ้าถ้าอยากจะเอาก็ขนใส่ปี๊บใส่รถรถไปกูโบได้ ยารจาอุสนานสองอย่างมันจะกลับวะบะกีอะละฮูวาฮิดุ สองอย่างมันจะกลับแต่เหลือกับคนตายนั้นอย่างเดียว สองอย่างกลับก็คืออะห์ลูฮู วะมาลูฮู ทรัพย์สมบัติ และอะห์ลีของเขาคือครอบครัวที่ไปส่งเราที่กูโบสาวตัวคนตายอยู่โบกลับ ทรัพย์เดี๋ยวต้องเอากลับโฉนดมีเท่าไหร่รถมีกี่คันจะเอาไปกูไปได้ถ้าจะเอาไปแต่ตรงเนี้ยพระรัตจบแล้วไปการฝัง ไปแล้วกลับ บะกียละฮัว บะกียละฮัวอามาลูฮู สิ่งที่อยู่เขาก็อามันเห็นไหมครับนี่คือสัจจะ ไม่ใช่มาจากคนธรรมดาที่พูดกันหรือใครจะเป็นดีกรีมีโน่นมีนี่แล้วก็มาบอกให้เราฟังไม่ใช่ เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ส่งมานะครับเป็นหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์อุตส่าห์ส่งมาสอน เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราได้ตื่น ให้ตื่นว่านี่ เห็นไหมใบไม้ร่วงอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันนี้ ท่านเสนาลีบอกว่าเนี่ยเราทุกวันเนี่ยที่โลดแล่นไปอยู่ทุกวันเนี่ยเหมือนกับอยู่ในท่ามกลางสงคราม ที่เขามี พุ่งทั้งหอกทั้งดาบทั้งฟันทั้งสิ่งคม แล้วมันก็เห็นต่อหน้าต่อตาไว้คนนั้นโดนอาวุธร่วงไปไอ้นี่ร่วงไป เรายังไม่ร่วงแต่วันหนึ่งเราก็จะถูกอย่างนี้แหละแล้วก็ร่วงอย่างเขานี่แหละก็คือความตาย เมื่อหนีไม่พ้นแล้วคนที่มีสมอง เขาบอกสุนัขจนตรอกเนี่ยมันยังหันกัดมาแวงแวงกัด แต่คนนี่พอพอจนตรอกแล้วนี่ ก็แน่นอนก็จะต้องกลับมาสู่อัลลอฮ์ แต่คนที่ฉลาด มีสมอง เพราะฉะนั้นก่อนจะถึงที่เราจะจนตรอกขอให้เรานี่เตรียมตัวนะครับเราจะไม่จนตรอกถ้าอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับสิ่งสุดท้าย อยากจะบอกกับท่านวันนี้เราอยู่ในปีใหม่แล้ว ปีนี้ฮิจเราะห์ศักราชเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ฮิจเราะห์คืออะไรครับท่านก็ทราบว่าการอพยพของท่านนบี จากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์ ฮิจเราะห์เพื่ออะไรครับเพื่อความปลอดภัยของศาสนาเป็นอันดับแรกพออยู่ที่มักกะฮ์สิบสามปี ได้เผยแผ่แล้ว เป็นอันตรายสำหรับพวกกาเฟรทั้งหลายแต่เป็นผลดีสำหรับพวกที่มีอีหม่านและรู้จักอัลลอฮ์ แต่ท่านนบีนั้นได้รับ พระอนุญาตจากอัลลอฮ์ให้ อพยพไปเพราะว่า มันอยู่อยู่อยู่มักกะฮ์ไม่ได้และไม่ปลอดภัย นะครับเมื่อท่านฮิจเราะห์ไปก็เอาเหตุการณ์อันนี้มานับเป็น ปี ฮิจเราะห์ศักราช ก็ให้เพื่อให้ระลึกนึกถึง คนอื่นเขาทำมีพุทธศักราชมีคริสตศักราชมีอะไรก็แล้วแต่เพราะเราก็มีฮิจเราะห์ ก็ให้รู้ว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นั้นก็คือการทำให้อิสลามได้สะอาด ไม่มีอะไรเจือปนมาจากอัลลอฮ์แท้ๆ ไม่มีใครที่จะมายุ่งที่จะแก้ไขคัมภีร์ก็นิดๆไม่มีสิ่งที่อะไรมาเจือปนและ จะเป็น เหตุการณ์ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้คิดถึง แล้วท่านนบีเมื่อไปอยู่ที่มักกะแล้วก็อยู่มะดีนะห์แล้ว จากที่อยู่ที่มักกะ สิบสามปี เมื่อท่านไปแล้วไปอยู่ที่มะดีนะห์สิบปีแล้วท่านก็กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์แต่ที่จะเรียนกับท่านพี่น้องก็คือว่าฮิจเราะห์ศักราชนั้นหลังจากนบีอยู่ดาวะอยู่ที่มักกะนั้นสิบสามปี ครับเพราะนั้น หนึ่งพัน ปีปีนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บวกกันไปอีกสิบสาม ท่านจะรู้ปีเริ่มต้น ของการดะวะห์ เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ปีนั่นคือ นับตั้งแต่วันแรกที่ท่านนบีได้รับการแต่งตั้งแล้วก็เผยแผ่ดะวะห์อิสลาม และก็คืออายุที่แท้จริงของอิสลาม แต่ถ้าหากว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม อันนั้นแค่ฮิจเราะห์นับจากฮิจเราะห์ไปก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะถ้าบวกไปอีกสิบสามปีเพราะท่านนบีก่อนจะฮิจเราะห์นั้นอยู่ที่มักกะนั้นสิบสามปีแล้ว นะครับก็เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ก็ภูมิใจ ภูมิใจที่ว่าสิ่งที่ได้มา ให้โลกนี้ได้รับรู้แสงสว่าง ตั้งแต่ท่านนบีอาดัมอัลลอฮ์ไม่ได้ทิ้งมนุษย์เลยนบีรอซูล มาตามสมัย ที่ ปรากฏอยู่ในอัลกุรอาน แล้วก็บรรดาอัมบียะอัลรุซุลเหล่านั้นก็เจอแต่ปัญหา เพราะอัลลอฮ์ส่งมาให้แก้ปัญหา นะครับ มาท่านนบีนูฮ์แก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วม ลูกไม่เชื่อ พ่อก็บอกขึ้นเรือขึ้นเรือไม่เชื่อโอ้ยเดี๋ยวฉันขึ้นไป สยาสมุนิลญะบัล เดี๋ยวฉันขึ้นบนภูเขานี่ก็รอดแล้ว แต่ในที่สุดไม่รอด จนกระทั่ง กำลังจะตายไปต่อหน้าต่อตาท่านนบีนูฮ์ยังสงสารลูก อัลลอฮุมะอินนะฮูอิบนี อัลลอฮ์เขาเป็น เป็นลูกของฉันเพราะนั้นขอให้พระองค์ได้ช่วยเหลือด้วยเถิด กอลลาตุคอติบนีฟิลลซีนะซะละมูอินนะฮุมมุกรกูน ไอคนที่ไม่เชื่อแล้วไม่ต้องมาพูด ไม่ต้องมาขอเห็นไหมครับ เพราะ แจงหมดทุกอย่างแล้วยังไม่เชื่อวันนี้เจอ นั่นเจอในดุนยานะครับ จะเจออาคิเราะห์อีกยังติดอยู่ที่อาคิเราะห์อีกแน่นอน นะครับนบีอิบราฮิมเป็นยังไงครับ ท่านก็เผยแผ่แต่พ่อไม่เอา แล้วก็พ่อก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วพ่อก็ไป จัดกองกำลังมามาทำอะไรครับหาฟืนมากองใหญ่ทำเตาเบอร์เบอร์จุดไฟแล้วก็โยนท่านนบีอิบราฮิมสู่ไฟ เห็นไหมครับ ท่านมาแก้ไม่ได้มายึดครองไม่ได้มาขอสตังค์อะไรไม่แต่นิดเดียวแต่สิ่งที่เขาได้รับนั่นคือดุนยา แต่อัลลอฮ์ก็เฝ้าดู แล้วก็บอกกุลนายานารุกูนีบัรดันวะสลามันอาลาอิบรอฮีม โอ้ไฟจงเป็นสิ่งที่เย็นสำหรับนบีอิบรอฮีม ให้ความปลอดภัยนบีอิบรอฮีมเพราะอัลลอฮ์เป็นเจ้าของไฟทรงสั่งได้ อย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นมาท่านนบีมูซามูซาท่านนบีมูซาก็อยู่ที่อียิปต์แล้วก็มีการเผยแผ่อิสลาม แต่ฟิรเอาน์นั้นถือว่า เขาเป็นอิลาห์หรือร็อบบุลอาลามีนนั่นก็คือพวก อ้างว่าเป็นพระเจ้า ท่านนบีมูซาก็ ด้วยด้วยด้วยความเป็นรอซูล พูดพูดอย่าง อารีอารอบใช้เสียงใช้สำนวนใช้วาจาที่นุ่มนวลโดยคำสั่งของอัลลอฮ์ อย่างก็ที่ อะไรที่นักนักคอเตบนักพูดทั้งหลายเวลาพูดอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแล้วก็ ขออัลลอฮ์ร็อบบิชเราะห์ลีศดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอมี นั่น รอซูลขอจากอัลลอฮ์ว่าดาวันเนี่ยขนาด ฟิรเอาน์เนี่ยบอกกูเนี่ย เป็นเจ้าเหนือหัวทั้งคนทั้งโลก นะครับ แล้วในที่สุด เอาอะไรไปสู้ครับไม่ได้อาวุธเลย เอาหลักการของอัลลอฮ์ แล้วเวลาพูดก็พูดอย่างที่อัลลอฮ์สั่ง ไม่ได้กระโชกกระชากไม่ได้เอาข้อเท็จจริงมาให้เอาก็เอาไม่เอาไม่เป็นไรแต่ในที่สุดเราก็ทราบดีว่าฟิรเอาน์ต้องจมน้ำตายนะครับ นั่นแสดงให้เห็นได้ครับอัลลอฮ์เอาจริง เอาจริงในช่วงไหนในช่วง ดุนยานี้แต่อาคิเราะห์ยังอยู่ ยังอยู่ ยังไม่ได้นั่นอีกด่านหนึ่ง เห็นไหมครับ มาสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปต่ออีก กุลกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ให้บอก แม้กระทั่งท่าน ส่ง มาสไปที่เยเมนท่านก็บอกว่าเอามาตัดอูมิไลอายะกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ สิ่งแรก ที่ท่านจะไปที่ประเทศเยเมนเนี่ยขอให้เรียกร้องพี่น้องทั้งหลายให้มายึดมั่นในลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้เอาอะไรมากเลยอัลลอฮ์เอาเพียงแค่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดูสิมันเอาไม่ได้ ดูคนเราเห็นไหมแค่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ง่ายจะตายไปมีหัวมีหูมีตาใครน่าสร้างนะต้นไม้ก็ดี ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์อะไรต่างๆเหล่านี้ดวงดาวเยอะแยะ เห็นไหมครับแต่เรานี่อัลฮัมดุลิลละห์ เข้าอยู่ในลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ทั้งหมดเราเชื่อ เรายะกีนเรามั่นใจและเราก็ทำนี่เป็นโอกาสทองมากที่สุด เท่าที่เห็นมา แล้วก็เตือนเป็นอย่างสุดท้ายว่า เมื่อท่านมีฮิจเราะห์ ไปแล้วท่านก็บอกว่า ลาฮิจเราะห์บะดัลฟัตฮิ หลังจากที่ท่านนบีไปอยู่มะดีนะห์ปีที่แปดปลายปีมาที่มักกะเพื่อเปิดฟัตฮ์มักกะ เปิดเมืองมักกะแล้วเนี่ยแล้วท่านก็ประกาศว่าลาฮิจเราะห์บะดัลฟัตฮิ ไม่มีการฮิจเราะห์แล้ว นะครับคือจากมักกะไปมะดีนะห์นะไม่มีแล้ว ฮิจเราะห์มีแต่มันมีฮิจเราะห์อีกอัน ฮิจเราะห์จาก มินัลมาซีอิลาตอ การฮิจเราะห์จาก อพยพหลีหนีให้พ้นจากมาเซียคือการทำผิดทำชั่วทำร้ายทำ ไม่ดีในหนทางของอัลลอฮ์นี่กลับมาสู่การเชื่อฟังแล้วก็ต่ออัตต่ออัลลอฮ์นั่นแหละจะมีฮิจเราะห์ที่เหลืออยู่กับเรา แต่ฮิจเราะห์จากมักกะไปมานั้นหนีอะไรไม่มีแล้วไม่มีแล้วอย่างนั้นไม่มีแล้ว เห็นไหมครับ ต้องการให้ อิสลามอยู่กับมนุษย์ต้องการให้มนุษย์สบายต้องการให้มนุษย์นี่มีหลักยึดมั่น อย่างทุกวันนี้เดี๋ยวฆ่าตัวตายเดี๋ยวฆ่าพ่อตายเดี๋ยวฆ่าแม่ตายเดี๋ยว ลูกศิษย์ถูกกระทำ เพราะมันไม่มีศาสนา ฮุวัลลซีญะอะลัลไลลวันนะฮาระคิลฟะ ฮุวัลลซีญะอะลัลไลลวันนะฮาระคิลฟะลิมันอารอดะอัยยะซักกะรอเอาอารอดะชุกูรอ พระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ให้กลางคืนกลางวันนี่บ่าย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บ่ายมะรืนนี้ก็บ่ายปีหน้าอีกร้อยพันปีก็บ่ายอยู่อย่างนี้ เป็นยังไงไม่ได้ว่ามากินนั่งกินเหล้าหรือมาไม่ได้ละหมาดไม่ใช่ลิมันอารอดะอัยยะซักกะรอสำหรับผู้ที่จะได้ทบทวน เห็นไหมฮะ เราไปทำงานที่ไหนเขาจะมีการประเมิน นี่แหละ ลิมันอารอดะอัยยะซักกะรอให้เราประเมินตัวของเราเอง เอาอารอดะชุกูรอถ้าหากเราทำดีแล้วขออัลลอฮ์ให้คงความดีอยู่กับเรานะให้ถึงวันกิยามะฮ์ สอนทุกอย่าง บอกทุกอย่าง แต่เราก็เห็นต่อหน้าต่อตาไม่ว่าลูกเราลูกใครไม่ว่าในสังคมมันยังมันยังท้าทายอัลลอฮ์ อะไรนั่นก็เป็น หนึ่งที่เราจะต้องขอดุอาแล้วก็ถ้าเรามีโอกาสทำได้ก็สอนก็บอก ผมเองตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบ เมื่อกลับมาสู่แผ่นดินของประเทศไทยยังไม่เคยมีวันหยุดว่าวันนี้ผมมันหยุดดะวะไม่มีเลยครับ สองพันห้าร้อยสิบ มาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่กี่ปีแล้วท่านนับดูกันแล้วกัน ผมไม่มีวันหยุดเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ ที่จะรู้ก่อนจะจะรู้เนี่ยก็คือไม่รู้ เรียนจบจากอัสสัมชัญบางรักแล้ว ก็ไปทำฮะยี คุณแม่บอกว่า มักกะเป็นยอดสุดยอดของเมืองในโลกนี้ ถ้าใครได้มี การศึกษาแล้วก็กลับไปจะทำประโยชน์ได้ดีมาก ผมไม่มีเลยแม้แต่คำเดียวพูดภาษาอาหรับก็ไม่ได้ เขียนอาหรับก็ไม่ได้ อ่านอาหรับก็ไม่ออก จะบอกว่าเหมือนนบีเลยเดี๋ยวจะมันจะเกินไปมันจะมากไป ไม่ได้เหมือนเราเป็นคนธรรมดานี่แหละแต่ลักษณะอย่างนี้ ก็ไปแล้ว คุณแม่แนะนำก็เห็นว่าเป็นเรื่องดีก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ ว่า จะลองสักปีหนึ่ง พอลองปีหนึ่งแล้วเออสอบไม่ตกเข้าไปอยู่ป สี่ของของอาหรับที่มักกะ สอบไม่ตกก็ลองอีกปีนึงเถอะเนี่ยอัลลอฮ์ทรงเปิดฮิดายะห์ให้ลองอีกปีนึงก็แล้วกัน เอาปีที่สองเอ๊ะมันมันติดหนึ่งในสิบนี่หลังจากสอบปลายปีเนี่ยไปติดหนึ่งในสิบกาวหัวว่าเอ๊ะนี่น่าจะเรียนได้นี่กูเนี่ย ไม่ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ ก็เลยเอาอีกปีนะสามปีเอาให้ได้ พอปีที่สามเนี่ยเป็นการฮิดายะห์ของเราไปสอบแล้วได้ที่หนึ่ง ปีที่สามโรงเรียนดารุลอุลูมุดดีนียะห์ที่เชบอาลี ได้ที่หนึ่ง ก็เลยตั้งแต่นั้นขอดุอาจากอัลลอฮ์นี่พระองค์ทรงเปิดหนทางให้แล้วขอเอาให้ทะลุ ทะลุให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ก็ไปจบปริญญาตรี แล้วกลับมาแล้วไม่เคยรับราชการช่วยราชการภาคใต้ เก้าปีด้วยกัน ประสานความเข้าใจระหว่างข้าราชการกับราษฎรที่อยู่ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปในนามของกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครอง นั่นทำเก้าปี จึงเป็นที่มาว่าอ๋ออาจารย์ชวีเนี่ยได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์จากในหลวงรอเก้า แล้วไม่ได้ไม่ใช่ว่าได้หนึ่งเดียว ได้เพราะไปทำงานตอนหลังนี้คณะธรรมจาริกยังทำงานอยู่ แต่ว่าหัวหน้าคือท่านอาจารย์มูซาฮานาฟีเสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยตั้งอาจารย์ชวีเป็นหัวหน้า เขาเห็นความดี ทำดีเป็นอะไรถ้าลงใต้เนี่ยผีตานีมันเข้าพูดไทยไม่เป็นแล้วต้องพูดยาวี ไปกำปงในกำปงเนี่ย เวลาขึ้นยืนพูดเนี่ยไม่ได้พูดภาษาไทย นะพูดติดตลกหน่อยว่าผีตานีมันเข้าก็ต้องพูดยาวี เป็นการ บรรยายทางศาสนา ก็ได้ในในฐานะหัวหน้าคณะธรรมจาริกอิสลาม รอบเก้า ทรงเห็นความดีก็พระราชทานเครื่องราชให้เป็น อันที่สอง อันแรกเป็น เขาเรียกเบญจมาภรณ์ มงกุฎไทย อันที่สองเป็นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก พอบินไปแก้ไข เรื่องโจรปาเลสไตน์ Black September ในปลายปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กลับมา ทางราชการก็ขอ ขอ เครื่องราชให้อีกได้จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย ตกลงเบญจมาภรณ์ มงกุฎไทยเบญจมาภรณ์ช้างเผือกอันที่สองแล้วจตุรถาภรณ์มงกุฎไทยอันที่สาม ก็ยังไม่ดีใจเท่าเราได้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นั่นดีใจที่สุด เพราะเราได้นี่แค่ดุนยาเท่านั้นเพราะนั้นผมไม่ต้องแต่งตัวผมไม่ต้องประกาศ แต่เมื่อเรา อายุมากขึ้นปีนี้ฮิจเราะห์ปีหน้าก็ฮิจเราะห์เท่าไหร่มันบวกบวกเข้าไปผมจะยืนอยู่ตรงนี้ไปจนกระทั่งโลกสลายมันเป็นไปไม่ได้วันหนึ่งผมก็จะกลับไปสู่อัลเลาะห์ก็บอกให้รู้ว่านี่แหละ หนทาง ที่ใครเขาบอกว่าเออไปเรียนภาษาอาหรับได้อะไรไปเรียนศาสนาได้อะไรกลับมาก็มาแค่เป็นโต๊ะอิหมัม แต่ผมมาไม่ใช่งั้น ทำงานให้กับสังคมทำงานให้กับประเทศชาติก็โดยตักดีรของอัลลอฮ์ทั้งนั้น แล้วก็ยังสุขภาพดีให้เราได้ รับใช้พระองค์อัลลอฮ์ในการเผยแผ่ ทั่วทั่วไป เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ในฐานะเป็นฮิจเราะห์เราฮิจเราะห์จากไม่ดีไปสู่ความดีถ้าเราจนหรือเรามีปัญหาก็ขอให้ฮิจเราะห์ จากเรื่องปัญหาเนี่ยโดยพึ่งพาแนวทางของอัลลอฮ์ก็แล้ว